เต็มซ้อนเว้ยมันงามๆเว้ย
สระครับ สระปลาครับ เอาผักตกลมครับ ข้าวเดียวเต็มหนอง อันนี้เพื่อนมาขอนะครับเห็นมันหลายครับ โอ้ย อยากให้เอาไปเบิดหนองเลยนะครับ <laughs> ตอนแรกว่าสิลื้อถิ่มมันหลายโพด หลายโพดก็บ่ดีครับผักตบ แต่เอาไปให้ไก่ไก่ก็กินอยู่นะครับ ไก่ไข่ไก่หยังครับปลาก็กิน แต่มันหักบ่มีเวลาครับ หลายๆก็เป็นศัตรูครับ แพ้ไว้อีหลีครับโอ้โห ลำใหญ่ๆ ผักตบครับ มีประโยชน์อยู่ครับแต่บางเทื่อก็หลายโพด ผักตบ เอาไปจะครึ่งน้องอยู่เด้อเนี่ย <laughs> ขนาดแบบว่าดึงไปยัง ยังบ่ทันได้บกอยู่ พอเข้าใจอยู่อ่ะ เออว่ามันแบบว่า หลายเติบแล้วยังคือเก่า
เต็มรถเต็มรถ
เอาอีกเด้อเอาจะครึ่งนี่ สุดยอดเลยบัดนี้ยังไงน้ำน้ำน้ำเต็มอีกแพร่อีก
โอ้
บ่เบิดจังเทื่อแล้ว ลื้อยังได้ก็บ่เบิด ว่าจะลื้อออกนะครับ แต่บ่ได้ลื้อแล้ว <laughs> ถ้ามีคนดึงเอาไปจะ ไกลๆครึ่งนี่แห่งสิดีครับ เพิ่นว่าเอาไปให้ปลากินนะครับ ดีเลย <laughs> ซอยกันกำจัดมันหลายโพด แต่หากมันห้อยลอยน้ำบ่หากมันนะ หากมันบ่ได้ฝังในน้ำแม่นบ่
ฝังดินแล้วนี่น้ำตื้นน้ำตื้น
โอ้ ปกติมันลอยคือฝังดินปกติ
ลอย
ลอยได้พร้อมฝังได้พร้อม
ลอยเลย
เห็นเห็นลากขึ้นมาง่ายๆนะแสดงว่ามัน กึ่งๆฝังดินกึ่งๆลอยแล้วดึงขึ้นปดๆปานนะ ผักตบสว่าเลยเนาะ
เล่นดี เล่นดีน้องเจ้าปลาไงไว้
โอ้ยปลาบ่เกิดบ่ได้กินปลา ข้อมันผักหลายโพดจักสิเอาอย่างได โอ้การมันลำมันลำมันสมบูรณ์อยู่เลยเนาะจักมันดูดยังเนาะ โอ้ โหลำมันสมบูรณ์ขนาดเลย ขายได้คือยังก็ ยังก็ดอกไม้คือเขาได้เนาะนี่โอ้ยเป็นขายดีแท้ อืมคือไม่ไปซื้อเนี่ย เขาสยองหมดแล้วนี่ซื้อไปนี่เพลียเร็วขนาด สุดยอดเลย
มันซ่อนครับ
เออออนซ่อนอยู่
ปล่อยออกมามันไข่แล้ว ไข่เสียหล่อรถยังวะ
ฮะใส่กบ นี่นะจะไปเลี้ยงแล้วโอ
เออ้
คู่ละเท่าไหร่เนี่ย ฮะ
ขอเข้ามา
ขอเลยโอ้ตัวใหญ่
กบสามคู่
คล้ายๆกบบ้านนี่ดีคือว่าแล้วหัวเขียวๆโอ้
เบิ่งหัวเขียวๆ
อันนี้กบเลี้ยงคือกันแล้วเนี่ยเขาผสมแล้วเนาะ
นี่ ผสม บูฟอกผสมนา
หมูฟอกผสมนา เดี๋ยวไปเบิ่งดอกว่าเลี้ยงจั่งใดเพื่ออยากเลี้ยงนำ
เฮ้ยคักโลด
อืม
นี่ละมองอยู่มันก็ดี
อืมแม่นไปได้อยู่พร้อมนี่
เออ
เอาเอาขึ้นมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ได้เนาะเออเอามาให้กบอยู่อืม
เฮ้ยมันต้นที่
เอ้ยมันก็มักคือหยังแหละมันก็บ่ได้ว่ามักโล่งๆปานใดเนาะพวกนี้ดีเลยเนี่ย
ขี้อายเลย มาขี้อายได้กบ
เออมันน่ะมักลี้มักหยังเนาะ
เนี่ย
มีประโยชน์เลยขนาดนี้บอกกันนี่ก็ดีอืม
มักหมูด้วย
มักหมด
ไม่เอาอีก
เนาะมักลายเนาะ
เออ
น้องยาวขี้คร้านน้องยาววะ
ซ้ำนี่ข่อยก็สิบ่แพ้ให้ข่อยได้บ่ตายอีกบ่หรอก
โอ้ยบ่แพ้ก็มาเอาโลดบ่ต้องบ่ต้องท่าแพ้
มันตายอยู่สิ
เออ
โอ้ยปลากินเบิด
บ่มันมันเอาไปหน่อยปลามันกิน
อ๋อ
แต่อันนี้มันหลายโพด
มันบ่อยู่ต้นใหญ่จังซี่ข่อยเอาไปน่ะ
อืม อืม
นี่ต้นน้อยๆนะนี่ต้นแบบนี้
อืม
มันใหญ่สุดแล้วต้นทำ
อืมอันนี้มันแบบว่าโอ้แต่ตัวนี้ก็ใช้เวลาหลายคือกันเด้อนี่เพื่อสิใหญ่ปานนี้
สมบูรณ์เนาะที่เก่ามันมืดใบใหม่เด้
อืม อืม
อาหารมันทั้งนั้น
อืม
เดียว
ข้าวเดียวแล้วสมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์บ่ได้แตะเนาะ <laughs> ปลาขึ้นกินบ่ทันนะหลายโพดอืม
ไปรถกระบะหนึ่งหมดนั่นลองเบิ่ง
ประโยชน์ของผักตบชวานะครับก็นี่ครับซับมาให้ไก่ไข่ก็ได้นะครับ <laughs> นอกจากเอาให้ปลากินแล้วครับแต่บางเทื่อมันก็หลายเกินไปแล้วล่ะครับหลายไปก็บ่ดี <laughs> ปลามันบ่ได้หายใจเลยครับในหนองนะเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไป